ดีทีเสร็จแล้วก็ปริญญาโทอย่างเงี้ยไล่ไป
ครับครับ
แต่ว่าคนที่เป็นตัวแทนให้รอข้างหน้าเลย
ครับผม
ตามมาเลย
ครับครับ
ต้องเลย ตามนั้นที่บอก
ครับเรียนเชิญทุกรุ่นเลยนะครับ ที่อยู่ด้านนอกนะครับเรียนเชิญในห้อง 605 เลยนะครับ
เดี๋ยวจะไม่มีไฟเขาตัดออก
ผมนั่งกับพื้นนานๆไม่ได้เดี๋ยวลุกขึ้นไม่ได้ นอนเลยครับนั่งนานไม่ได้นอน
ครับเรียนเชิญ DT รุ่นที่ 4 นะครับ เชิญในห้องครับแถวหน้าเลยครับ เราจะใกล้เวลาแล้วนะครับจะ9โมงตรงนะครับขอเรียนเชิญนิดนึงนะครับ เชิญอาจารย์น้องเมย์ครับแถวหน้าเลยครับ เชิญรุ่นน้องเมย์ด้านหน้าครับ เฟชชี่อยู่ข้างหน้าครับปีนี้เราครบ4ชั้นปีนะครับ ก็มีเฟชชี่กับ senior ก็เป็นรุ่นที่1นะครับสำหรับเอเอกครับ น้องเปียโทด้วยนะครับเปียโทก็แถวหน้าครับ นะครับนั่งใกล้ๆอาจารย์สั่งนี่ครับ